เอา สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาพาเบิ่งมัดข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ตามวิถีชาวนาชาวไร่เนาะพี่น้องเนาะ และวิถีบ้านนอกบ้านนา เฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้อง มัดข้าวพี่น้อง ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อทำคลิปดีๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่คือมัดข้าวพี่น้อง บรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้อง งามอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ประมาณนี้แหละ มัดข้าวพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ข้าวเนาะพี่น้องเนาะ นี่บรรยากาศดีอยู่พี่น้อง แดดดีอยู่ วิถีชาวไร่ชาวนาพี่น้อง ข้าวบอกยิ้มเนาะพี่น้องเนาะ มัดข้าวบ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละพี่น้อง อ้าว หลังที่มัดข้าวแล้วยังตากเรียบร้อย ขนรถเนาะพี่น้อง ขนข้าวใส่รถอีแตนเนาะพี่น้องเนาะ รถไถนาบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ผู้ขนก็ขนพี่น้อง มัดก็มัดไปนำทางนั้น ขนข้าวใส่ไฮ่ใส่นา ขึ้นไปกองเนาะพี่น้องเนาะ ขนไปกองไว้พี่น้อง รถไถนาหรือว่ารถอีแตนพี่น้อง ขนเข้าบ้านเข้าเมืองพี่น้อง บรรยากาศดีพี่น้อง ยามแลง บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง นี่แหละ สานบ้าน บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย วิถีบ้านเฮา วิถีชาวไร่ชาวนาพี่น้อง ท่าดีเนาะน้องเนาะ ผู้ขนก็ขนพี่น้อง แบกเข้ามาใส่รถใส่รางพี่น้อง เต็มไฮ่เต็มท้องไฮ่ท้องนาพี่น้อง เกี่ยวข้าวแล้วขนข้าวพี่น้อง มัดแล้วก็ขนขึ้นรถอีแตนพี่น้อง แล่นเข้าไปกองไว้พี่น้อง ในบ้านในเมืองพี่น้อง เนาะ เนาะพี่น้อง ขนข้าว ขนแล้วก็มานี่พี่น้อง มากองไว้อยู่นี่พี่น้อง แม่นบ่ กองตีข้าวปูกเนาะพี่น้องเนาะ ตีพันธุ์ข้าวเพิ่นน่ะ ตีแบบสมัยเก่าพี่น้อง เพิ่นว่าตีไว้หยังนี่ ไปเฮ็ดพันธุ์ข้าวพี่น้อง หรือว่าข้าวปูกบ้านเฮาน่ะพี่น้อง ไปเฮ็ดข้าวปูกไว้เพาะพันธุ์ปีหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ปีต่อไปลงไฮ่ลงนา เอาข้าวตัวนี้ไปเพาะพันธุ์ใหม่พี่น้อง ที่แบบวิถีบ้านเมืองบ้านเฮาสมัยเก่าเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง พี่น้อง นี่บรรยากาศพี่น้อง คือวิถีบ้านเฮาพี่น้อง นี่เบิ่งแล้วก็คิดถึงฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องคนใดได้เบิ่งคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าหั่นน่ะ ถ้าพี่น้องท่านใดได้ดูคลิปนี้แล้ว มีความคิดเห็นติชมอย่างใด พี่น้องกดไว้ใต้คอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจหลายๆ พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกคนพี่น้อง